จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยรูปตะขาบที่ต้นแขน
หนูชื่อจุ๋ม พ่ออยากให้หนูเป็นผู้ชาย ช่วงนี้งานยุ่ง ไหนจะที่โรงเรียนที่บ้านอีก ใครๆก็ชอบบอกว่าหนูห้าว
ไปกินรถไวเลอร์มาแล้วหน้าโคตรดุเลย
เนี่ยเพื่อนหนู ไอ้แหย คนนี้เนื้อคู่ พี่เอก แมนไหม แต่พี่เอกไม่ชอบหนู
พี่เอกคะ
Smooth E Baby Face Foam โฟมไม่มี
พี่อ้อย พี่เอกมันไม่ชอบจุ๋มก็หนูเข้าไปพูดด้วยไม่ยอมพูดด้วยอ่ะ
บอกชอบเขา
แล้วเวลาไปบอกอะไปบอกกับเขายังไง
ก็เดินเข้าไปหาแล้วก็บอกว่าพี่เอกหนูชอบพี่ มองอะไรพี่อ้อย
จุ๋ม จุ๋มต้องเป็นผู้หญิงมากกว่านี้
เฮ้ยจุ๋มไม่เป็นผู้หญิงตรงไหนอะพี่อ้อย
ต้องอ่อนโยน เหมือนโฟม เหมือน Smooth E Baby Face Foam โฟมไม่มีฟอง อ่อนโยนต่อผิวหน้า
จุ๋มต้องทำไงอะ
แน่ใจนะว่าอยากจะเปลี่ยน
ก็ได้
โอ้โหจะไปประกวดธิดาอยากกระดุงเลยจ้ะน้องแต่งตัวซะสวยจ้ะ
พี่อ้อย จุ๋มทำไม่ได้พี่
รู้แล้วเหยียบไปเลยนะ
ใครอะพี่
พี่เอง เพื่อคนที่เรารักแล้วเนี่ย เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเขา
วันนี้น้องจุ๋ม น่ารักมากครับ
พลิกล็อกครับ ดูเหมือนว่าจะจบแต่ยังไม่จบ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ Smooth E Smooth E Smooth E และแล้วความรักของพี่เอกและน้องจุ๋มก็เจริญงอกงาม
เฮ้ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ตายแล้วร้อน
พี่เอก พี่เอกคะ
จุ๋ม
พี่อ้อย ทำไมต้องเป็นแบบนี้
ผู้ชายเร็วๆอ่ะ ก็เหมือนสิวนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์ Smooth E Baby Face Foam โฟมไม่มีฟองอ่อนโยนต่อผิวหน้า ช่วยให้ไม่เกิดสิว และนอกจากนี้ Smooth E ก็ยังไม่ทำให้เกิด
จุ๋มมีเรื่องกับจิโกะทำไมจุ๋มไม่เห็นเป็นไรเลยล่ะพี่อ้อย
มีคนมาช่วยเราไว้
อ้าวใครล่ะครับตอนหน้าเนี่ยตอนจบห้ามพลาดอย่าลืมนะครับสมุดอีสมุดอีสมุดอี
ตอนนั้นน่ะจุ๋มสลบไปก่อนแล้วคนที่มาช่วยจุ๋มก็คือแหย่ แหย่เขาทำได้ เพื่อคนที่เขารัก
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนกัน
ชอบเราเหรอ
เฮ้ย เปล่า
กินข้าวปะ
อุ้ย
เป็นอะไรทำ
โอ้ย
ท่านผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับ
จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยรูปตะขาบที่ต้นแขน
โป๊ะเชะ
หนังจบแล้วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ Smooth E Smooth E Baby Face Foam โฟมไม่มีฟองจากวัยรุ่นสู่วัยสาวอ่อนโยนต่อผิวหน้าไม่ทำให้เกิดสิว Smooth E Smooth E อย่าลืม
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุน Smooth E มาโดยตลอดขอให้น้องๆทุกคนหน้าใสใจดีและสมหวังกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ